เหตุเกิดไฟไหม้ ที่ สระหลังวัดท้ายวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่ใจมาแจ้งประมาณเที่ยงครึ่ง ได้กลิ่นควันไฟ ก็หาสาเหตุเส้นทางที่มา พี่ใจก็มาแจ้ง ก็รีบกันไป ได้กลิ่นควันไฟ ก็หาสาเหตุเส้นทางที่มา พี่ใจก็มาแจ้ง ก็รีบกันไป ช่วยกันทุกคนร่วมมือร่วมมือทั้งพระภิกษุ
มันแห้งมันดับยาก
สามเณร
ไม้ไผ่
แล้วก็
ไม้ไผ่ใบไผ่เลยเนี่ย
ผู้ที่มาถือศีลปฏิบัติธรรม ก็แจ้งข่าวไปทางผู้ใหญ่ ประสานให้ รถดับเพลิงมาแต่ก็ติดที่ดับไฟที่ดอนสว่าง แล้วก็คนใกล้เคียงทราบข่าวก็มาช่วยกันดับไฟ มีคุณจ๊อก แจ้งไปคุณตุ้ม เจ้าของไร่มัน แล้วก็สอบต.นรงค์ คุณสาคร และอีกหลายๆคนพี่ปูพี่ใจ ออมพระ ร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่าย สกัดไฟไว้แต่ก็ไม่ทำลายเสียหายไป สับสลายชีวิตวิบัติดับดิ้นสิ้นชีวิตไฟครอกตายไปคงจะหลายล้านชีวิต เป็นเวรเป็นกรรม ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรจาก
ไม่เหลือซาก
น้ำมือมนุษย์ หรือเกิดจากสาเหตุใดๆ
เรือนริมน้ำ สระหลังวัด
แต่ที่เหลือไว้คือ ทำลายสิ้นทรัพย์สมบัติเกิดความเสียหาย
ไม่รู้ว่าใครมาจุด เขตติดต่อกับวัดเลย
ทำลายชีวิต
ตรงนั้นกลางสระยัง
เป็นเวรเป็นกรรม สืบไป
พุอยู่
ก็ต้องขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกัน และทางรถดับเพลิงของอบต.กรอนโด พร้อมด้วยทีมงาน ที่ได้เข้ามาสกัดไฟไม่ให้ลุกลามต่อไป ดับไฟดับทุกข์ดับโศกดับโรค ดับภัย ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ทุกๆท่าน ในน้ำจิตน้ำใจที่ร่วมด้วยช่วยกัน ขอให้พ้นเวรพ้นภัยพ้นกรรม อุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านไปด้วยดี